ได้แต่พูดคำว่าอิจฉาอิจฉาแล้วก็อิจฉาเหล่าผู้โชคดีที่ได้ไปร่วมกิจกรรม One Day Trip with มนต์รักแม่กลองจริงๆเลยล่ะค่ะ ก็เพราะว่าเหล่านักแสดงเขาจัด plan กินเที่ยวทำบุญไว้ครบเลยล่ะค่ะ ซึ่งกิจกรรมแรกเนี่ยก็ต้องเติมพลังกันก่อน ด้วยการพาแฟนๆนั้นไปดื่มด่ำมื้ออาหารกลางวันกับบรรยากาศดีๆ ริมแม่น้ำค่ะ
นี่คือริมแม่น้ำแม่กลองนะครับโหแล้วอากาศแบบบรรยากาศดีมากเลยอ่ะซึ่งวันนี้นักแสดงของเราก็จะมีทั้งผมนะครับพี่ทุยแล้วก็มีลำดวนหรือว่าน้องแป้งล่ำนะครับแล้วก็มีแซ็ค ชุมแพ นะครับแล้วก็มีคุณต้นแล้วก็น้องอาย
เชื่อเจ้าเราเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม
มันบางยุคเห็นดูจะเป็นบุคคลสำคัญ มีหมื่นล้านรถบานเครื่องบินแต่ใจมีกินกินพ้นเหลือคนขอทาน
อิ่มท้องกันแล้วก็ไปกันต่อมุ่งหน้าไปที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร เพื่อไหว้พระขอพรหลวงพ่อบ้านแหลม พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ก่อนที่เหล่านักแสดงจะพาแฟนๆ ไปย้อนรอยแลนด์มาร์คสำคัญอย่างตลาดน้ำอัมพวา
ก็ได้เห็นแฟนๆทุกคนที่เป็นแฟนละครของเราด้วยหลายคนก็มาทักทายตัวละครต่างๆพี่ทุยนะครับผมลั่นทมลำดวนนะครับพี่เปลวอะไรเงี้ยก็ดีใจชื่นใจครับที่ทุกคนติดตามละครเราแล้วก็วันนี้ครับจะเป็น อี พี สุดท้ายตอนอวสานแล้วนะครับก็เนื้อเรื่องยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าจุดจบของเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนได้เป็นกำลังใจให้กับละครของเราด้วยนะครับผม
มนต์รักแม่กลอง